สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมณีรัตน์ มามีนะคะ รหัสนักศึกษา 16509000374 ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องหลักการทำงานของ AND gate นะคะ อย่างแรกเราจะกำหนด 9 โวลต์เป็น 1 ค่ะ 0 โวลต์เป็น 0 ค่ะ ตัวแรกนะคะ AND gate นะคะ 1 ต่อ 1 คือไฟติดนะคะ 1 ต่อ 0 0 ต่อ 1 แล้วก็ 0 ต่อ 0 ไฟจะไม่ติดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้เป็น 1 ต่อ 0 นะคะ ไฟไม่ติดค่ะ พอเราเปลี่ยนปุ๊บไฟก็จะไม่ติดค่ะ ที่ 2 NOT นะคะ 1 ไฟจะไม่ติดค่ะ 0 ไฟจะติดค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็น 0 นะคะ จะรู้ว่าไฟจะติดไหม ไฟก็จะติดแล้วนะคะ ส่วนตัวที่ 3 ก็คือ AND gate นะคะ 1 ต่อ 1 ไฟจะไม่ติดค่ะ 0 ต่อ 0 0 ต่อ 1 แล้วก็ 1 ต่อ 0 ค่ะ ไฟจะติดนะคะ เราจะมาเปลี่ยนให้ไฟติดกันนะคะ คือเป็น 1 ต่อ 0 นะคะ ไฟก็จะติดค่ะ ตัวที่ 4 นะคะ คือ NOR gate นะคะ NOR gate จะเป็น 1 ต่อ 1 0 ต่อ 1 1 ต่อ 0 ไฟจะไม่ติดนะคะ ส่วน 0 ต่อ 0 ไฟจะติด เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะคะ คือ 0 ต่อ 0 ค่ะ พอเปลี่ยนแล้วไฟก็จะติดนะคะ ตัวที่ 5 คือ OR gate นะคะ OR gate จะเป็น 1 ต่อ 1 0 ต่อ 1 1 ต่อ 0 ไฟจะติดนะคะ ส่วน 0 ต่อ 0 ไฟจะไม่ติด คือเราจะเปลี่ยนให้ไฟไม่ติดนะคะ คือ 0 ต่อ 0 ค่ะ ไฟก็จะไม่ติดค่ะ ส่วนตัวที่ 6 คือ Exclusive NOR gate นะคะ คือ 1 ต่อ 1 0 ต่อ 0 ไฟจะติดนะคะ ส่วน 1 ต่อ 0 0 ต่อ 1 ไฟจะไม่ติดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้ไฟไม่ติดกันนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็น 1 ต่อ 0 นะคะ พอเปลี่ยนเป็น 1 ต่อ 0 ปุ๊บ ไฟก็จะไม่ติดแล้วค่ะ ตัวที่ 7 นะคะ ก็คือ Exclusive NOR gate นะคะ คือ 1 ต่อ 0 0 ต่อ 1 นะคะ ไฟจะติดค่ะ ส่วน 1 ต่อ 1 0 ต่อ 0 ไฟจะไม่ติดนะคะ อันนี้เราจะทำให้ไฟติดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นให้เป็น 1 ต่อ 0 นะคะ แล้วก็สุดท้ายไฟเราก็จะติดนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ